วันที่ 1 กันยายน 2565 เวลา 16:30 น.นายสมเจต เต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายณัฐพร ชัยธงรัตน์ ปลัดอำเภอเมืองอุบลราชธานี ร้อยตำรวจเอกวิชิต ขนทรัพย์ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานี ได้ร่วมนำเอกสารคำสั่งปิดสถานบันเทิงร้านพญายอ และร้านเอกมัย 487 ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ลานจอดรถห้างบิ๊กซี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มาทำการปิดไว้ที่ประตูทางเข้าของสถานบันเทิงทั้งสองแห่งดังกล่าว หลังจากตรวจพบว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย มีการยินยอมปล่อยปละละเลยให้มีการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสถานบันเทิง จนเกิดเหตุการณ์ใช้อาวุธปืนยิงกันเกิดการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิต นายสมเจต เต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จังหวัดอุบลราชธานีได้พิจารณาพฤติการแวดล้อม แห่งคดีและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้ว เห็นว่าการกระทำดังกล่าวเกิดจากการปล่อยปละละเลยของพนักงานร้าน และเจ้าของร้านสถานประกอบการ ร้านพญายอ และร้านเอกมัย 487 ซึ่งมีหน้าที่ต้องเข้มงวด เคร่งครัดต่อพนักงานของตนเอง และควบคุมไม่ปล่อยปละละเลยในการตรวจบุคคลเข้าไปในสถานประกอบการ ว่าต้องห้ามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่ โดยเฉพาะถ้าเป็นกรณีที่หากฝ่าฝืน แล้วมีโทษทางอาญาแล้ว ผู้เป็นเจ้าของต้องเข้มงวดเป็นพิเศษจะละเลยไม่ได้ การยินยอมปล่อยปละละเลยให้บุคคลเข้าไปในสถานที่ดังกล่าว โดยไม่มีการตรวจสอบจึงทำให้มีการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสถานที่ของตน จนเกิดเหตุการณ์ใช้อาวุธยิงกัน และเกิดการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้น การกระทำดังกล่าวย่อมกระทบกระเทือนต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง และศีลธรรมอันดีของประชาชน โดยผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานในร้านของผู้ประกอบการนั่นเอง ได้กระทำการที่อุกอาจ โดยมิได้เกรงกลัวต่อกฎหมายของบ้านเมือง เป็นที่ไม่อาจยอมรับได้ จึงเห็นว่าผู้ประกอบกิจการสถานประกอบการร้านพญายอ และร้านเอกมัย 487 กระทำการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ในทาง และการควบคุมสถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการ ในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการข้อ 4 วงเล็บ 5 ยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้มีการพกพาอาวุธ วัตถุระเบิด หรือยาเสพติดเข้าไปในสถานที่ของตน และประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 50 ลงวันที่ 15 มกราคม 2502 ข้อ 2 ซึ่งมีพฤติการขัดต่อความสงบเรียบร้อย และนโยบายจัดระเบียบสังคมของรัฐบาล อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 ข้อ 8 แห่งคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 2558 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีจึงมีคำสั่งที่ 33163/2565 สั่งปิดสถานประกอบการร้านพญายอ และมีคำสั่งที่ 33164/2565 สั่งปิดสถานประกอบการร้านเอกมัย โดยห้ามมิให้ผู้ใดเปิดสถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการในสถานที่ดังกล่าวเป็นเวลา 5 ปี ทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไป
ห้ามไม่ให้การ ที่เปิดให้บริการในลักษณะสถานบริการ